ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Vindictus Thailand นะครับผม สำหรับวันนี้ เราก็มาอยู่กับ น้องอลิชานะฮะ และวันนี้ผมก็จะมา อะไรล่ะ ล่าบอสนะฮะเอาเป็นบอสหมีแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อน เอาเป็นหมีธรรมดานี่แหละฮะ เล่นง่ายๆสบายๆเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเข้ามาก็เลยยังไม่มีอะไรให้แคสนะครับผม ยังไม่มีอะไรให้ทำ นะฮะโอเค หมีขาว หมีธรรมดา เดี๋ยวนะ หมีแดง โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำเอาหมีขาวก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเคลียร์นี้ให้หมดก่อนเลยนะฮะ ดูเหมือนว่าเข้าได้3รอบ จะเก็บอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรฮึ ไม่รู้อะที่มันเพิ่มที่มันบวก PH เนี่ย จะเก็บให้หมดนี่แหละ ผู้เล่นไม่เกิน4โอเคไปเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่มีอะไร ยากนะครับผมแค่ ทำภารกิจไปเรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆลงดัน ลงกับเพื่อนเล่นคนเดียวก็ได้ฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาโซโล่เอาเป็น เราจะมาท้าทายครับผมท้าทายนิดหน่อยเล่นโหมด hard <laughs> เพื่อ80เล่นโหมด hard ทำไมไม่เอาฮีโร่เลยก็ไม่รู้นะกลัวตายอ่ะคนเดียวโอเคครับเราจะมาถอดชุดเล่นกันนะฮะ <laughs> โอเคถอดชุดไป ตอนนี้เน็ตผมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะ ใส่ดีไหมไม่ใส่แล้วกันโอเคฮะไปเลยแล้วกัน เอาอีกตัวมาเก็บเวลดีไหมฮึ คงไม่ต้องหรอก ยาวไปยาวไป โอเคฮะไป หวัดดีเจ้า monster งี่เง่า <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะ เกมเนี้ยเกมเดียวที่เล่นแล้วกระตุก เครื่องผมก็สเปคก็พอดีอยู่นะพอเล่นอยู่ เรียกว่าพอเล่นเลย <laughs> โอเคฮะไหวอยู่ไหวอยู่ไป จัดการเลยไอ้เจ้าหมาบ้า <laughs> ว่าหมาตัวเองอีกแล้ว <laughs> โอเคไปไปไป เรียบร้อยแล้วนะโอเคไป ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีแมงมุมนั่นไง โอเค ง่ายๆสบายๆครับผม มานี่ก็มีเป้าหมายอยู่2อย่าง อย่างแรกก็หาอะไรเล่นข้ามเวลาทำคลิปไปเรื่อยๆ อย่างที่2คือเข้ามาเก็บ แปลงร่าง ทั้งๆที่พอแปลงร่างขั้น2ก็แปลงร่างได้แล้ว <laughs> โอเคฮะ ช่างมันไม่มีอะไรมาก ช่างผมนี่แหละ ไป จึ๊บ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  คัดซีนข้ามนะครับผม มา จัดการเลย เจ้ามิราดเอ๋ย อ้าว ปล่อยตัวนี้มาทำไม มาแล้วฮะ หมี อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหมีขาวธรรมดานะ ไม่โหดเท่าไหร่ ข้ามคัดซีน เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย ตอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตายฮะ แต่เราจะท้าทายตรงที่ว่า <laughs> เราจะไม่ใช้ skill อะไรเลย ฟันไปเรื่อยๆฮะ โอเค มา เราจะไม่ใช้ skill นอกจาก fireball นะฮะ fireball มาเลย เฮ้ย จุ๊บ มา อุ้ย <laughs> จบด้วยความรวดเร็ว โอเคฮะ ปราบได้แล้ว ปราบหมี ฟันไม่กี่ฉับ แล้วก็ อะไรล่ะ ปาบอลไฟไปด้วย แป๊บเดียว <laughs> เดี้ยง โอเค มา รับแป๊บนึงครับผม ไว้เปิดทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวไปเมือง2ดีกว่า พอดีว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เล่นอยู่นะครับผม ก็เลยอยากจะไปช่วยหน่อย โอเคฮะ ไป frame rate นี่ก็ตกจริง ทั้งที่ว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแท้ๆ โอเคครับ ไหนเอ่ย quest นี่ ตายบ่อยนะเนี่ยตัวนี้ เอา normal พอ ไม่อยากเรื่องมาก อือฮึ อือฮึอือฮึ โอเค มาช่วยกันหน่อย ไอ้เพื่อนยาก มา อ๋อ นึกว่าไม่มา โอเค มา ทำไมลึก โอเคครับ มาแล้ว แต่รู้สึกว่า เราลืมใส่ชุด <laughs> โอเค ไม่เป็นไร คงไม่ตายหรอก เดี๋ยวนะ มาฮะ มา ปั๊บ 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 เฮ้ย ดอท แน่ อย่าลอยหลังนะ อย่าลอยหลังนะ อุ้ย เหนื่อย เหนื่อย อุ้ย โดนไปจนได้ ไม่เป็นไรฮะ สำหรับมอนแค่นี้ก็ จิ๊บจิ๊บ <laughs> แต่ถ้าบอสมานี้คงไม่จิ๊บด้วยนะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆ อุ้ย frame rate ตกอีกแล้ว frame rate ขึ้นขึ้นลงลง เกมนี้ทุกครั้งเลยนะ <laughs> เอา ไม่เป็นไร อุ้ย ส่วนหัว เกาะหัว โอ้ย เกาะหัวไปแล้ว จับ จับ อือหือ อือหือ ปะดัด ปะดัด จัด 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 มิราดปกป้องแม่สักแป๊บนะ ขอตอบแชทแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค มาต่อกัน อุ้ย นั่น แล้วตอนนี้เลือด ลดไป เท่าไหร่แล้ววะ ครึ่งหลอดยัง ตรงนี้ก็มียัง อ่ะ กินยาแป๊บหนึ่ง โอเค ปั๊บปั๊บปะดับปะดับปั๊บ เฮ้ย นึกว่าไปไม่ได้ จ๊ะเอ๋ ผมมาเท่าไหร่ก็บอกยั่นอยู่แล้ว <laughs> เอ้ย เนาะ เนาะ เฮ้ย อีกแล้ว เป็นไรมากไหมนี่ฮือ เลือดลด เยอะแล้วนะ อือหือ มา ถ้าผมเล่นเกมเร็วไปก็ ขออภัยด้วยนะครับผม เผอิญว่า ผมเล่นเมาส์ช้าไม่เป็น <laughs> มันไม่ได้ดั่งใจ โอเคครับผม มา โอเคครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆนี้ก็เป็นตัวที่ผมเล่นเหมือนกันนะครับผม ผมใช้โน้ตบุ๊ก <laughs> ผมใช้โน้ตบุ๊กเล่นอีกตัวหนึ่ง อีก ID หนึ่งนะครับผม เอามาช่วยกันในยามลงดัน ที่ยังไงล่ะ ไม่อยากไปกับคนอื่นนะ <laughs> ง่าย ง่ายดี อือหือ เฮ้ย มิลาดทะลุไปได้ไง รอแม่ด้วย มานี่ เอ้ย จ๊ะเอ๋ จริง จริง จิต เฮ้ย อือหือ แหลกได้ที่เลย ทำไม frame rate ตก ตกตอนอัด <laughs> เล่นปกติไม่ตก โอเคครับ อะไร อะไร มีปัญหาเหรอ ไหนอีก หุย พุ่งมาจากไหน พุ่งมาจากไหน โดนซะได้ โดนแล้วหนึ่งดอก ไม่เป็นไรอะ ไม่มีปัญหา แค่เลือดตกยางออกนิดเดียวเอง <laughs> จัดจัดเฮ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะตี โอเคไปต่อ เอ๊ะไหนล่ะ โอเค อีกตัวหนึ่งสั่งแปลงร่างเข้ามาเก็บแปลงร่างเฉยๆนั่น จึ๊บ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  จึ๊บ โอ้อ้าวไม่โดนเอาใหม่โอเค รอด้วย ตรงเนี้ยอย่าตกไปนะครับผมถ้าตกไปนี่ หาทางขึ้นไม่ได้ โอเคไปเฮ้ยเกือบไปแล้วไง ปั๊บ รอด้วยโอเค มันตรงนั้นเราจะไม่ฆ่านะฮะเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> โอเคครับผมรอไปเรื่อยๆฮะ จืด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 เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามา ไม่ให้มาไม่ให้มา อ้าวมิลาดมาทางนี้ดิลูกไปทำไมล่ะทางนั้นอ่ะ พูดปั๊บไปปุ๊บดีมาก ดีมากเลยลูกจ๋า จัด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  ถ้ามันกระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ดูเหมือนว่ามันเป็นที่โปรแกรมอัดด้วยแล้วก็ เล่นไปอัดไปนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย มาจากไหน มานี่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  จึ๊บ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 อ้าวไม่โดน แล้วค้างอะไรอยู่นู่นเรามานี่ถ้าไม่มาก็อยู่นั่นแหละ จะได้กินกันแบบง่ายๆนั่นตายแล้ว แล้วก็มีตัวอื่นโผล่มาอีก จะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยใช้ อะไรล่ะปลายบอล บอกได้เลย ไม่หนุกเท่าฟันเอง ไม่หนุกเท่าใช้ดาบฟัน ดาบนี้ผมก็ไม่ได้ตีบวกอะไรนะ เพียวๆเลย มาถึงนี่ก็ยังเล่นเพียวๆยังไม่เคยอัพอะไรกับเขาเลย แต่ก็ยังมาถึงนี่ได้เจ๋งไหมล่ะ โอเคไปต่อ ถึงบอสแล้วมั้งนี่ ถึงแล้วล่ะ ท้าทายครับผมแก้ผ้าลงดัน คงไม่ตายหรอก normal ไม่ตายหรอก เปลี่ยนไฟบอลอันนี้ต้องใช้ไฟบอล ซะแล้วใช้ไฟบอลเล่นกับมันด้วย เฮ้ยจึ๊บ อุ้ยโดน อีจึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นึกว่าจะตาย ได้ยินเสียงไหมอีกตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ ปกติตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้นะ แต่ว่าหลบมาดีกว่า <laughs> ดีกว่าเคาน์เตอร์นะ เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร จะ โดนไปแล้ว 2-3 ดอกแปลงร่างแล้วนะ เดี๋ยวตายก่อน <laughs> โอเค มา ชึบชึบชึบ อุ้ย ไม่โดนใช่ไหมเมื่อกี้ มานี่มานี่อุ้ย บอสอีกตัวมา จัดการตัวนี้ก่อน นัวเนีย อลหม่านจานเด็ด เกี่ยวอะไรด้วย ว่าแต่รายการนี้มันมีอยู่หรือเปล่า มานี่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  อือหือไม่ทันเฮ้ยจะตายแล้วนี่หว่าอีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว จึ๊บ อะไรอะไร อะไร อะไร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  อะไร เราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว หยุดเวลาไว้ก่อน ใช้อันติแล้วครับผม จบแล้ว โอเคครับตอนนั้นก็ให้นอนตายไปงั้นแหละ <laughs> โอเค ขนาด normal นะนี่ ยังเกือบตาย แต่ถ้าไม่แปลงร่างนี่รู้สึกว่าจะตายอยู่นะ หรือว่าเราเล่นระดับอะไรเทศกาลนองเลือด มันถึงยาก อ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม วันนี้ก็แค่ มาเดินเล่นนิดหน่อย หาคลิปลง ช่องของตัวเองสักนิดนึง นะฮะ ย้ำนะว่าสักนิดนึง โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ผมแล้วก็อลิชา ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย